สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแวนด้ามาหัวข้อเจ๋งๆนะคะ มือใหม่เพิ่งเปิดเพจอัดคลิปยังไงให้คนกดติดตามทันที อยากรู้ไหม ใครที่เพิ่งเปิดเพจหรือกำลังจะเปิดเพจ หรือเปิดเพจมาแล้วไม่มีคนกดติดตาม สามารถเอาเทคนิคของครูแวนด้าไปใช้ได้นะคะ ซึ่งครูแวนด้าทดลองมาแล้ว แล้วใช้ได้จริงนะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอาความรู้ตรงนี้มาแชร์ให้กับทุกคนดีไหม อยากรู้ไหม ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้นะคะ ไปกันเลยดีไหม โอเค ก่อนอื่นช่วยเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูนิดนึง ว่าได้ยินเสียงครูภาพครูชัดไหม ดีไหมคะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันเลยนะ เวลาเราเปิดเพจเนี่ยเราอยากให้มีผู้ติดตามเรา เพราะว่าถ้าไม่มีใครติดตามเรา เขาก็จะไม่เห็นคอนเทนต์ของเรา ไม่เห็นว่าเราลงโพสต์อะไร เราลงคลิปอะไร และสุดท้ายเราก็ขายของไม่ได้ โอเคปะคนที่จะมาเปิดเพจก็คือคนที่ทำธุรกิจ เพจทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณขายอะไร ขายสินค้า ขายบริการ ขายความรู้ ขายเครื่องสำอาง ขายอาหารเสริม ขายเสื้อผ้า ขายประกัน ขายเพชร ขายรถ ขายบ้าน ทุกอย่างนะคะ ก็คือต้องมาเปิดเพจธุรกิจ ไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวนะ ครูกำลังพูดถึงเพจธุรกิจ แต่พอคุณลงคอนเทนต์ลงเพจ วันนี้ครูขอเจาะไปที่คลิป พอคุณลงคลิปแล้วทำยังไง คนจะกดติดตามคุณ โดยที่คุณไม่ต้องยิงแอด วันนี้ครูจะพูดถึงลงคลิป แล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องยิงแอดด้วย ยังไม่จ่ายเงิน เอาแบบของฟรี แต่ได้คนที่ใช่เข้ามาติดตาม นะคะ ไปเลยเนาะ ไม่ให้เสียเวลา อันแรกคือคุณจะต้องเข้าเรื่องเลย มีหลายคนนะคะที่อัดคลิปกว่าจะเข้าเรื่อง โอ้โห แนะนำตัว พูดนู่นพูดนี่แบบกว่าจะเข้าเรื่อง เวลาเขาเห็นคลิปคุณนะคะ 3 วินาทีแรก คุณต้องหยุดสายตาเขาให้ได้ ถ้าภายใน 3 วินาทียังไม่เข้าเรื่อง เขาไถหนีทันที โอเคปะ ใครที่ get พิมพ์ get นะคะ 3 วิแรกนาทีทองของคุณ คุณจะต้อง หยุดเขาให้ได้ หยุดนิ้วเขาให้ได้ หยุดสายตาเขาให้ได้ โอเคปะและวิธีที่จะหยุดคืออะไร พูด ถึงหัวข้อที่คุณจะพูดน่ะ ในนาทีแรกเลย ในวิแรกเลย เปิดกล้องมาปุ๊บ อย่างครูแวนด้าใช่ไหม อันนี้เป็นไลฟ์นะ ไม่เหมือนกัน ครูพูดถึงอัดคลิป คลิปของคุณอาจจะ 1 นาที 2 นาที หรือ 3 นาทีก็ได้ ใครที่ดูอยู่ทักมานะคะ ชื่ออะไร แล้วทำคลิปอยู่หรือเปล่านะคะ เอาเทคนิคของครูแวนด้าไปใช้เลยเนาะ เข้าเรื่องเลยนะคะ อันแรกเข้าเรื่องเลย ทีนี้ สมมุตินะคะ ครูจะสมมุติให้ดูทำให้ดูเลยนะ อันนี้ของครู Vanda เนี่ย ไลฟ์อยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าครูอัดคลิปครูจะทำยังไงนะคะ เอา step แรกก่อน step แรกมา หัวข้อของครูก็คือ มือใหม่เปิดเพจ อัดคลิปยังไง ให้คนกดติดตามทันทีนะคะ ครู Vanda เปิดกล้องมาปุ๊บ ครู Vanda จะ มือใหม่เปิดเพจ จำหัวข้อตัวเองไม่ได้ มันก็จะมีนะทุกคนที่เราจำหัวข้อตัวเองไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ take ที่2 <laughs> เห็นปะครู Vanda ก็จำหัวข้อตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ ทำครั้งแรกหรือทำมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามันจำไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ คุณแค่ทำใหม่แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรยากนะ โอเคปะอ่ะครู Vanda จะลอง take ที่2นะอ่ะทำไปพร้อมกันนะคะ สมมุติว่าเปิดกล้องมาปุ๊บ มือใหม่เปิดเพจทำยังไงให้อัดเอา take ที่2ก็ไม่ผ่านเอา take ที่3มือใหม่เปิดเพจอัดคลิปยังไงให้คนกดติดตามทันที แล้วก็เข้าเรื่องเลย โอเคปะ เข้ามาปุ๊บพูดถึงหัวข้อที่ตัวเองจะพูดทันที ไม่ครู Vanda แนะนำตัวไหมไม่แนะนำตัวนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าเรื่องทันทีเจาะไปที่หัวใจทันที เพราะว่าอะไรทำไมต้องเจาะไปที่หัวใจ เพราะ ถ้าเกิดว่า คนที่ฟังอ่ะเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องอัดคลิป ของมือใหม่ ที่เปิดเพจแล้วมันเกี่ยวกับเขาเขาจะฟังเราทันทีแต่ถ้าหากว่า มันไม่เกี่ยวกับเขา ก็ไม่เป็นไรเขาก็ผ่านไป แต่คุณจะได้คนที่เขามีปัญหาตอนนั้นอะ มีปัญหาเปิดเพจมาแล้วหรือว่าอัดคลิปแล้วมันยังไม่ปังอะอัดคลิปแล้วไม่มีคนดูอัดคลิปแล้วไม่มีคนแชร์คุณจะได้คนกลุ่มนั้นเข้ามาซึ่งมันตรงกับคอนเทนต์ ตรงกับลูกค้าที่คุณต้องการไหมอะ โอเคปะเพราะฉะนั้นน่ะหลายคนติดปัญหาตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าตัวเองจะแก้ยังไงไม่รู้ด้วยว่าเฮ้ยมันผิดพลาดตรงไหนทำไมถึงไม่มีคนดูคลิปฉันทำไมถึงไม่มีคนแอดเข้ามา Line Official Account ทั้งๆที่ฉันทำคลิปไปเยอะแยะมากมาย นะคะลองเอาอันนี้ไปดูสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะสามารถหยิบมือถือขึ้นมาเสร็จแล้วทำตามครู Vanda ได้เลยนะ ฟังครูดีๆ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องแนะนำตัวไม่ต้องเกริ่นนะคะเข้ามาพูดถึงหัวข้อที่คุณจะพูดทันที โอเคปะไปต่อข้อ2ค่ะโอ้แต่ละข้อแพงมากเลยนะแพงมากเลยไม่มีใครมาบอกคุณชัดเจนแบบนี้นะคะอันนี้มือเปื้อนจริงๆแล้วเอามาบอกเนาะอันที่2คือ อันนี้คนมีปัญหามาก เพราะว่า เราคุ้นเคยกับทีวี เราดูทีวี เราดูรายการข่าว เราดูวิทยาเราดูพิธีกรเขาพูด เราเรียนมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตัดคำทางการออก คำทางการยังไง นะครับ นะคะ เรียน คำเชื่อมอะไรที่มันยาวๆทั้งหลาย ส่วนประกอบที่สำคัญ ก็จะเป็นอย่างนั้นมิฉะนั้น พวกนี้ค่ะ คือ มันฟังแล้วมันรำคาญ มันฟังแล้วมันน่าเบื่อ ให้ตัดคำทางการพวกนี้ออกนะคะ แล้วให้พูดเฉพาะคำที่มันแบบ โอ้โห โดนใจอะได้ใจอะเหมือนคุยกับเพื่อนอะ เวลาเราคุย เวลาเราอัดคลิปนะคะ ไม่ต้องพูดเหมือนคุยกับครูนะ ครูในโรงเรียนอะ แต่ให้พูดเหมือนคุยกับเพื่อน เพราะว่าคนที่อยู่บนออนไลน์อะชอบเรียวๆ ชอบแบบ เอ้ย เป็นเพื่อนกัน ชอบแบบนี้มากกว่า โอเคป่ะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างดีไหม ให้ยกตัวอย่างไหม อยากให้ยกตัวอย่างไหมนะคะ ครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมุติว่า มีคำทางการนะ สมมุติว่า ครูเข้ามาแล้วก็ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอัดคลิป อันนี้ครูสมมุติเรื่องอัดคลิปนะ สมมุติเรื่องอัดคลิป สวัสดีค่ะ วันนี้เจอครูแวนด้า เรื่อง มือใหม่อัดคลิปยังไงให้คนกดติดตามทันที คือที่ผ่านมา เรา ก็รู้ว่าเราทำเพจยังไงแล้วมีคนกดติดตาม แล้วไม่มีคนดูนู่นนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มีคนดูเห็นไหมคะคำว่าเพราะฉะนั้นจะมาทำไม หรือแม้แต่ คำง่ายๆอย่างเช่น คิดไม่ออกอ่ะมิฉะนั้น คำอะไรที่แบบใช้กับ ราชการก็ได้นะ <laughs> หรือแบบว่า คำอะไรที่แบบว่ามันแบบฟังดูแล้วมันแบบโอ๊ยน่าเบื่อไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตัดออก ให้พูดเหมือนกับเพื่อนอะเราพูดกับเพื่อนเป็นยังไงเราก็พูดบนอัดคลิปเป็นอย่างนั้น ดีไหมแต่ที่สำคัญเรายัง เป็นบุคลิกของเรานะเป็นตัวของเราเองอะเราไม่ไปก๊อปปี้ใครนะคะเพราะว่าเป็นตัวของเราเองเราก็จะทำได้ตลอดใช่ไหมแล้วมันก็จะเหมือนเดิมมันก็จะแบบเป็นแบรนด์ของเราเป็นตัวตนของเราโอเคป่ะ พอเข้าใจเนาะใครที่ไม่เข้าใจก็ ทักมาแล้วกันถามมาแล้วกันนะคะว่าเอ๊ะ คำทางการอันนี้มันเป็นคำทางการหรือเปล่าครูแวนด้านะคะ หรือจะอัดคลิปมาให้ครูดูก็ได้นะ เฉพาะไลฟ์นี้นะคะดูให้เฉพาะไลฟ์นี้ มาที่คอมเมนต์แล้วก็ส่งคลิปมาจะดูให้เฉพาะไลฟ์นี้นะคะในไลฟ์นะคะ ปกติคนที่ครูจะดูให้เฉพาะใน private coaching นะคะ วันนี้ครูให้พิเศษเฉพาะไลฟ์นี้นะคะส่งมาที่ใต้คลิปนี้เนาะไปข้อที่3เลย ข้อที่3นะคะเวลาคุณพูดให้มันสั้นกระชับ แล้วก็ตรงประเด็น เวลาอัดคลิปเนี่ยคุณมีเวลาไม่เยอะไม่เหมือนไลฟ์นะคะไลฟ์เนี่ยครูยังแบบเล่นเล่นหัวหัว มีคุยเล่นบ้างนู่นนี่มีแบบ แซวมี ออกนอกเรื่องบ้างมียกตัวอย่างนู่นนี่นะคะแต่เวลาคุณอัดคลิปอ่ะ คุณจะต้องเอาเนื้อเนื้อเลย เอาสิ่งที่เขาอยากรู้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคลิปอ่ะมันไม่ควรจะยาวเกินไป และมันควรจะแก้ปัญหาตรงนั้นเลย สมมุติว่าพูดเรื่อง มือใหม่เปิดเพจทำคลิปยังไง มีคนกดติดตามทันทีใช่ปะคุณจะต้องรีดออกมาเลยว่า คุณจะให้เขากี่หัวข้อสมมุติว่าให้เขา3หัวข้อใช่ไหมเช่น 1 ไม่มีคำทางการ 2 อะไรครูพูดไปเมื่อกี้ เข้าเรื่องเลย3 ให้พูดให้สั้นกระชับ แล้วก็แก้ปัญหาเลย นะคะโดยแต่ละหัวข้อคุณก็อาจจะมียกตัวอย่างบ้างนิดหน่อย โอเคปะแต่ว่าไม่แบบลงทะเลอะนะให้มันสั้นกระชับแล้วก็ชัดเจนเนาะ ที่สำคัญนะที่สำคัญจะต้องแก้ปัญหาให้กลุ่มนั้นนะเวลาคุณจะทำคลิปนะครูจะให้คีย์แพงนิดนึง เวลาคุณจะทำคลิปคุณจะต้องรู้ว่าคลิปของคุณจะต้องไปแก้ปัญหาให้ใครคุณต้องการดึงใครเข้ามาที่เพจของคุณ โอเคปะคุณต้องการดึงใครเข้ามาที่เพจของคุณ แล้วคลิปนั้นน่ะไปแก้ปัญหาให้ใครคุณต้องชัดเจนตั้งแต่ก่อนทำนะ พอคุณทำเนี่ย แล้วคุณพูดเนี่ยมันจะสื่อสารให้เขาโดยตรง แล้ววิธีนี้จะดึงคนที่ใช่เข้ามาที่เพจคุณ โอเคปะคุณอยากจะดึงลูกค้าเข้ามาที่เพจคุณไหม โดยเฉพาะบางคนนะคะครูรู้ บางคน อยากจะดึงลูกค้าตลาดบนเข้ามาที่เพจคุณด้วย ทำยังไง นะทำยังไงอ่ะ ไปต่อข้อ4นะคะ ดึงลูกค้าตลาดบนนี่แพงต้องเจอกันในคอร์สนะอ่ะ ไปต่อข้อ4เนี่ยอ๋อขอเบรกนิดนึงมีกี่ข้อ5ข้อ 5-6 ข้อนะคะเดี๋ยวจะมีแถมให้ด้วยอ่ะ ครูอยากรู้ว่าตอนนี้มีใครเปิดเพจแล้วบ้างนะคะแล้วทำคลิป เป็นยังไงบ้างลองเล่ามานะคะลองเล่ามาที่ ตอนนี้ครูไลฟ์อยู่นะมีคอมเมนต์ขึ้นครูก็จะได้อ่านแล้วก็ครูจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้ครูอยากรู้ใครที่ทำคลิปหรือทำคลิปไม่เป็น ทำคลิปไม่เป็นก็บอกนะคะ ทำคลิปไม่เป็นก็บอกก็จะได้ครูจะได้ทำคลิปวิดีโอสอนดีไหม ติดปัญหาตรงไหน ครูจะได้ช่วยแก้ให้ ที่ไลฟ์นี้เลย แก้กันสดๆเลยนะคะ ไปถ้างั้นไปต่อข้อ4กันเลยนะ ข้อ4เป็นสิ่งที่หลายคนแบบ มองข้ามหรือว่า คุณอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจทั้งที่มันสำคัญที่สุดอยากรู้ไหมเวลาเราอัดคลิปเนี่ยอะไรสำคัญที่สุด พาดหัว อย่างเช่นครู Vanda ไลฟ์อยู่ตอนนี้พาดหัวของครู Vanda ก็คือ มือใหม่เปิดเพจอัดคลิปยังไงให้คนกดติดตามทันที นี่คือพาดหัวของครู Vanda เวลาคุณทำคลิปคุณก็ต้องมีพาดหัว และอันนี้สำคัญที่สุดเพราะคนเห็นเป็นสิ่งแรกนะคะคนเห็นเป็นสิ่งแรกแล้วเขาจะรู้ว่า มันเกี่ยวกับฉันหรือเปล่าวะ เอ้ยทำไมฉันต้องกดดูด้วยทำไมกูต้องดูด้วยอ่ะ มันเกี่ยวกับปัญหาฉันหรือเปล่า มันจะแก้ปัญหาให้ฉันหรือเปล่า เพราะอะไรเพราะเวลาของทุกคนมีค่าใช่ปะ ถ้าไม่เกี่ยวกับคุณคุณดูไหม ไม่เกี่ยวกับคุณคุณก็ไม่ดู จริงปะ คุณจะดู สิ่งที่มันเกี่ยวกับคุณ คุณจะดูสิ่งที่มัน แก้ปัญหาให้คุณสิ่งที่คุณสนใจ คุณจะถึงจะเสียเวลาดู โอเคปะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะบอกอันแรกเลยว่า คุณจะแก้ปัญหาให้เขาก็คือหัวข้อ หรือครูใช้คำว่าพาดหัว พาดหัวสำคัญมากนะคะ เช่นครูใช้ว่ามือใหม่เปิดเพจครูเจาะจงเลยว่า มือใหม่ ที่ทำเพจที่เปิดเพจ แล้วทำคลิป อัดคลิปยังไง ก็คือมือใหม่อัดคลิปเจาะจงไปอีกว่ามันคือการอัดคลิป มันคือการทำคลิปวิดีโอ แล้วบอกอีกว่า ทำให้คนติดตามทันทีทำยังไง เพราะฉะนั้นมันจะไปดึงใครเข้ามาในเพจครูมันจะไปดึงคนที่เปิดเพจมือใหม่หรือคนที่ทำคลิปแล้วมันไม่มีคนดูทำคลิปแล้วไม่มีคนกดติดตามหรือไม่มีคนกดติดตามในเพจน่ะ หรือคนที่ยังอัดคลิปไม่เป็น หรือคนที่อัดคลิปแล้วมันไม่ปังสักที มันจะไปดึงคนกลุ่มนั้นเข้ามา ฟังดีๆนะ ครูไม่ได้ ดึงทุกคนเข้ามา ครูดึงคนที่ มีปัญหาตรงนี้เข้ามา โอเควะ คุณก็เหมือนกัน คุณทำธุรกิจอะไรอยู่ สมมุติว่า ทำประกัน คลิปที่เกี่ยวกับทำประกันอะไร จะไปดึงใครเข้ามา จะไปดึงใครเข้ามา คลิปที่เกี่ยวกับทำประกัน คุณต้องดูว่าคุณ จะแก้ปัญหาให้ใคร ในเดือนนี้ ตอนนี้ เช่น สิ้นปีใช่ไหม คนจะต้อง ลดหย่อนภาษี คนจะต้องซื้อกองทุน คนจะต้องซื้อ ประกัน เพื่อที่จะมาลดหย่อนภาษี ทำคลิปแก้ปัญหาให้เขาได้ไหม แล้วหัวข้อ มันช่วยแก้ปัญหาให้เขาไหม คิดออกมานะคะ คิดออกมา โอ้ อันนี้ให้แพงนะคะ แล้วเจาะด้วย ครูเจาะให้ด้วยนะคะ สมมุติว่าคุณไม่ได้ทำประกัน คุณอาจจะขายสินค้าตัวอื่น เช่น ขายเสื้อผ้า คุณเจาะลงไปได้ไหม คนผิวคล้ำ อย่างครู Vanda ก็ครู Vanda ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ขาวใช่ไหม ไม่ขาวก็ผิวแบบ สีน้ำผึ้ง ใช่หรือเปล่า ก็ผิวคล้ำนิดนึงนะคะ ก็กำลังดีอ่ะ กำลังสวยนะครูว่า ผิวแบบเนี้ย เลือกเสื้อผ้าสีอะไรดี หรือว่าแบบ ไม่ค่อยมีหน้าอกอ่ะ <laughs> ควรจะเลือกเสื้อผ้าแบบไหนดี ที่ใส่แล้วดูสวย ใส่แล้วดูสง่า ใส่แล้วดูมีออร่า ทำคลิปออกมาได้ปะ โอ้แพง เจาะให้ด้วย พาดหัวสำคัญมากนะคะ ถ้าพาดหัวคุณไม่โดน ไม่มีใครดูคุณนะ โอเคปะ ไปต่อค่ะ ข้อ 5 อันนี้ก็แพง ปกคลิป หลายคนมองข้าม ปกคลิป ทำปกคลิปยังไงให้คนกดติดตาม ทำยังไงคะ ปกคลิปทำยังไง ให้คนเห็นแล้ว เฮ้ย อยากกดดูคลิปเนี้ย เฮ้ย มันน่าสนใจว่ะ แม่งแบบ เฮ้ย นี่มันอะไรวะ ไม่เคยเห็นมาก่อน เฮ้ย แค่ดูปกคลิปก็รู้แล้วว่า คุณจะพูดเรื่องอะไรอ่ะ ก็อยากรู้ว่า คุณเคยทำหรือเปล่า แต่มันมีวิธี ทำยังไง รู้ปะ ครูจะให้แบบ แกะมาให้นะคะ แกะมาให้เลย ปกคลิปคุณจะต้องสวย สวยยังไง คุณเจาะลูกค้ากลุ่มไหน คุณต้องใช้ปกคลิป ดึงเขาเข้ามาด้วย ดึงยังไงครูแวนด้า สมมุติว่าคุณเจาะลูกค้าตลาดบน ตลาดบนชอบสีอะไร โอเคปะ ไม่ใช่ว่าทำคลิปแล้วทำปกยังไงก็ได้นะคะ แต่ยิ่งคุณใส่ใจ ยิ่งคุณใส่ไอเดียเข้าไป คุณก็จะดึงลูกค้าที่ใช่เข้ามาหาคุณได้มากขึ้น ได้เร็วขึ้น ได้ตรงขึ้น และถ้าคุณดึงได้ตรงขึ้นเร็วขึ้น มากขึ้น ก็หมายถึงยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นนั่นเอง โอเคปะเพราะฉะนั้นปกคลิปคุณต้องสวย คุณต้องให้ความสำคัญกับปกคลิป และปกคลิปของคุณนะคะ ปกคลิปของคุณ เดี๋ยวครูให้ดูเอาปะ ให้ดูตัวอย่างนะ ไปที่เพจครูเลยแล้วกันนะคะ ครูให้ดูปกคลิปอันนี้นะ มีคนเห็นเนี่ย 826 คน ถ้าคุณทำคลิปออกมาแล้วมีคนเห็นคลิปของคุณเยอะขนาดเนี้ย คุณพอใจปะ โดยที่คุณไม่ต้องยิงแอดนะ อันนี้ครูไม่ได้ยิงแอดสักบาทเดียวนะ แล้วก็แบบ ไม่ได้แชร์เยอะด้วยนะ ไม่ได้แชร์เยอะ เดี๋ยวมาดูกัน ครูจะแกะให้ดูนะคะ เนี่ยปกคลิปของครู ปกคลิปครู บอกเลยว่าเทคนิคเก็บฐานลูกค้าใน Facebook Page นี่คือหัวข้อของครูนะคะ ครูทำยังไง ครูมีรูปตัวเอง นะคะ ก็คือแบรนด์ของครูแวนด้านั่นเอง มีชื่อครู ครูแวนด้า มีอะไร มีภาพครูพูดเรื่อง Facebook ใช่ไหม ครูพูดเรื่องเก็บฐานลูกค้าใน Facebook ครูก็มีภาพ Facebook สื่อไหมคะ มันสื่อโดยที่ครูยังไม่ได้อะไร มันสื่อโดยที่ครู ยังไม่ได้พูดเลยอะ แล้วมันพรีเมียมด้วย พรีเมียมจากอะไร จากสี ที่มันแบบ คุมโทนหรือมันสัมพันธ์กันมันเกี่ยวข้องกันมันแบบมันดูสวยไหมอะคุณว่าสวยไหม
เทคนิคสร้างฐานลูกค้าในเฟซบุ๊ก
อ๋ออันนี้โทษที อันนี้มันเป็นคลิปนะคะเป็นคลิป จะดูไหมอยากดูไหมไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้ <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว เรากำลังพูดเรื่องปกคลิปอยู่เนาะเดี๋ยวครูไม่อยากให้คุณหลงประเด็นนะคะ เนี่ย ทำปกคลิปแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากเห็นปะและเทคนิคแบบนี้
เพจเรามีคนติดตาม
เนี่ยพอครูพูดแล้วมันเข้าไปในคลิปนะคะพอครูคลิกแล้วมันเข้าไปในคลิปเทคนิคแบบนี้มันก็ไม่ได้ยาก นะคะทุกคนน่ะสามารถทำได้ เพียงแค่คุณรู้วิธีแค่นั้นเองนะคะ แล้วถ้าหากรู้วิธีสามารถเอาไปประยุกต์ใช้หมดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นปกคอร์สปกภาพสินค้า ปกคอร์สปกภาพสินค้าหรือ ทุกอย่างอ่ะ สามารถเอาเทคนิคเนี้ยไป ดึงดูดลูกค้าไปทำ ภาพที่จะโปรโมทที่จะ broadcast ใน Line Official Account นะคะ ทีนี้เดี๋ยวกลับมา <laughs> กลับมาหาครูนะคะ <laughs> เมื่อกี้พาไปเที่ยว พาไปเที่ยวที่หน้าเพจตัวเองนะคะ เป็นไงชอบไหม ปกคลิปแบบนี้สามารถทำได้ไหม หลายคนก็บอกทักครูมาเฮ้ยครู Vanda แต่ว่ามันจะเลือกสียังไงมันจะวางสัดส่วนยังไงให้มันสมดุลเราจะเลือกอะไรมาไว้บนปกคลิป เราจะทำยังไงดีมันจับต้นชนปลายไม่ถูกมันไม่รู้จะเริ่มต้นมันจะใช้แอปอะไรดีมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะวันนี้ครูมีคอร์สนะเปิดใหม่เปิดสดตอนนี้เลยดีไหมใครสนใจสามารถวันนี้ครูจะให้ราคาพิเศษเฉพาะวันนี้นะเวลาคุณเปิดครูเปิดคอร์สนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะครั้งแรกจะได้ราคาพิเศษวันเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นคอร์สราคาปรับขึ้นตลอดนะคะ สอนทำปกคลิปดึงลูกค้าที่ใช่ เอาชื่อคอร์สยังคิดสดเลยอ่ะชื่อคอร์สคิดสดเลยอ่ะยังไงดี สอนทำปกคลิปแล้วกันนะคะสอนสร้างสื่อทำปกคลิปดีไหม อยากได้ชื่อคอร์สอะไร อ่ะ เอาอย่างนี้ สอนทำปกคลิปเงินล้าน โอเคปะสอนทำปกคลิปเงินล้าน คอร์สนี้นะคะ ครูจะสอนตั้งแต่ทำปกคลิป ภาพสินค้า ภาพ cover page ให้คุณดึงลูกค้าตลาดบนเข้ามาในเพจของคุณ ในคอร์สของคุณ ในสินค้ามาซื้อสินค้าของคุณ โอเคปะใครที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาได้หรือไปที่ add ไปที่ line @vanda นะคะ ราคาเต็มคอร์สนี้อยู่ที่ 5,900 นะคะ ครูจะให้ราคาพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ อยู่ที่ 2,990 เฉพาะวันนี้เท่านั้นสำหรับคนที่ add มาใน Line Official Account จะได้ราคาพิเศษเปิดคอร์สที่ 2,490 บาทนะคะ โอเค <laughs> ความรู้วันนี้แบบจัดเต็มไหม ชอบไหม ถ้าชอบอย่าลืมเอาไปลงมือทำนะคะ ใครลงมือทำครูมั่นใจว่า ครูรู้เลยแหละ ครูรู้ว่าเพจของคุณจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแน่นอนนะคะ แล้วจะมีผู้ติดตามที่เป็นลูกค้าที่ใช่ ลูกค้าในกลุ่มของคุณเข้ามาติดตามคุณเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะ แต่สำหรับใครที่แบบ เฮ้ย ยังงงๆครูเวนด้าแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ก็ไปเลยคอร์สปกคลิปเงินล้าน ไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมว่าความรู้ที่แพงที่สุดก็คือความไม่รู้นะคะ ลองผิดลองถูกไปใช้เวลาเสียเวลาไปเป็นปีๆ คุณมารู้วิธีรู้เทคนิคเป็นข้อๆแบบรู้เลยทันทีจากคอร์สออนไลน์ของครูดีกว่าเนาะอ่ะโอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคน และก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะ แล้วอย่าลืมเอาไปทำ ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมลงคอร์สไม่เป็นไรนะคะ คุณก็เอาความรู้ฟรีๆของครูที่หน้าเพจ เอาไปทำได้เลย ยินดีมาก แล้วอย่าลืมส่งผลลัพธ์มาให้ครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ